คลิปนี้มาทำความรู้จักกับโกคาซารุกันนะครับ ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็จะยังอยู่ในโหมด Go Battle League ในการแข่งขันชินโอ กับโปเกมอนที่ผมจะมาแนะนำให้รู้จักคือโกคาซารุโปเกมอน Starter จากภูมิภาคชินโอ ว่ากันว่าโกคาซารุเป็นโปเกมอนที่มีนิสัยดุเดือดเหมือนกับเปลวไฟที่ลุกไหม้อยู่บนหัว ถ้าเป็นเรื่องความว่องไวมันไม่แพ้ใครแน่นอน โดยโกคาซารุเป็นโปเกมอนประเภทไฟและต่อสู้ จึงทำให้แพ้ทางโปเกมอนประเภทบิน ประเภทดิน ประเภทน้ำ ประเภทพลังจิตครับ มีร่างแรกคือฮิโกซารุ เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน 25 ลูกในการวิวัฒนาการเป็นโมคาซารุ และต้องใช้อีก 100 ลูกในการวิวัฒนาการเป็นโกคาซารุครับ ส่วนถ้าใครจะเปิดท่าชาร์จที่ 2 จะต้องใช้ candy จำนวน 25 ลูกกับอีก 10,000 Stardust โกคาซารุนั้นมีค่า status ที่เด่นในด้านค่าพลังโจมตี มีท่า moveset ที่ถือว่าไม่ได้แย่ แต่เพราะว่ามีค่า HP กับพลังป้องกันที่น้อย จึงทำให้มีโอกาส KO ก่อนที่จะได้ทำ damage ครับ ประกอบกับด้วยความที่มันแพ้ท่าโจมตีหลายประเภท ที่อาจเจอได้แทบทุกตาในการ PVP โหมด CP ไม่เกิน 1,500 เช่น God Burst ระเบิดโคลน แผ่นดินไหว ปืนใหญ่พลังน้ำ จึงทำให้เป็นโปเกมอนที่เสี่ยงในการจัดทีมและไม่น่านำมาใช้เลยครับ แต่กลับกันถ้าหากเป็นการแข่งขันชินโอ ก็ยังพอที่จะมีที่ลงให้กับโกคาซารุอยู่ครับ ส่วนท่า moveset ที่ผมเลือกจะใช้ท่าเร็วเป็นท่าวงล้อไฟ ส่วนท่าชาร์จเป็นท่าอินไฟกับพ่นไฟครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากไปให้สุดกว่านี้ ให้เปลี่ยนจากท่าพ่นไฟเป็นท่า Blast Burn นะครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับปล่อยท่าชาร์จแบบคร่าวๆ ของโกคาซารุกันนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า HP ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step ถ้าหากลดลง 5 ครั้งจะได้ท่าอินไฟและ 6 ครั้งจะได้ท่าพ่นไฟครับ ในการจัดทีมผมจะนำโกคาซารุมายืนในตำแหน่ง cover โดยมีเอ็มเพลเป็น lead และยูกิเมโนโกะเป็นตัว safe switch ครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้เป็นทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อดูรายละเอียดของโกคาซารุนะครับ ซึ่งมันอาจจะใช้ได้ดีหรือไม่ดีก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ถัดจากนี้จะเป็นตัวอย่างของการ PVP นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไง เพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมในช่วงท้ายคลิปกันอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับโกคาซารุถือว่าเป็นโปเกมอนที่ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่เลยครับเอามาจัดทีมลำบากแถมค่า status ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายครับผมคิดว่าสู้เก็บ Stardust ไปปั้นตัวอื่นน่าจะคุ้มค่ากว่าโดยผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจในโปเกมอนตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ